วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้จากเว็บไซต์ที่เอาไว้ค้นหาความหมายของคำศัพท์ค่ะ มีเว็บไซต์อะไรบ้าง ดังนี้เลยนะคะ เว็บไซต์ที่ 1 เป็นเว็บไซต์ Dictionary นะคะ เราสามารถเปลี่ยนนะคะ ตรงนี้นะคะจากภาษา Deutsch เป็น English หรือว่า English เป็น Deutsch ก็ได้ ซึ่งความหมายจะอยู่ข้างล่าง และยังมีเพศให้ด้วย เราอยากรู้นะคะ อยากฟังว่าอ่านออกเสียงยังไงก็กดคลิกได้เลยค่ะ ตรงนี้นะ เว็บที่2นะคะ เป็นเว็บ Verb Formen เว็บนี้เนี่ยเขาจะบอกเพศด้วยนะคะ เพศเนี่ยถ้าสมมติว่าสุก search Kind ไปนะคะ เขาจะบอกเพศเป็น das Kind แล้วยังมีเป็นรูปพหูพจน์ให้อีกด้วยนะคะ ยังมีรูป singular plural ตรงนี้ให้ด้วยนะ ถือว่าดีเลยทีเดียวค่ะ แล้วยังมีตัวอย่างให้ด้วยนะคะ Beispiele นะคะ ตัวอย่างนี้ Es gibt keine fremden Kinder นะ ถ้าอยากรู้ความหมายอื่นหรือว่าประโยคอื่นๆก็ดูได้เลยค่ะตรงนี้ เว็บที่3นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีทั้งความหมายนะคะ มีทั้งความหมายและมีแบบรูปประโยคอื่นๆมาให้เลยนะคะ จะดู present หรือว่า preteritum หรือว่า future I นะหรือ perfect plusquamperfect futur zwei นะคะ conjunctive I ก็มี present future I perfect นะ future zwei Präteritum ตรงนี้ future I คือมีหมดอะค่ะ ถ้าจะเก็บครบทุก tense ของภาษาเยอรมันนะ Partizip ก็มี Partizip present Partizip perfect มี infinitive มี perfect แล้วก็ zu บวก infinitive เยอะมากค่ะ แล้วก็ยังมีทริคอื่นๆมาให้อีกนะคะ ถือว่าดีมากเลยสุกี้ก็หวังว่าเว็บไซต์ทั้ง 3 เว็บเนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาเยอรมันนะคะ เพราะว่าเว็บไซต์ทั้ง3เว็บเนี่ยสุกี้ได้มาจากคุณครูค่ะ คุณครูที่สอนเป็นคนแนะนำมาค่ะ ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะคะ